ในเดือนนี้ครับดาวราหูจะย้ายมาเล็งลักคนลัคนาราศีกันแล้วนะครับแม่สาวน้อยของอาจารย์ยักษ์ดาวมฤตยูก็โคจรถอยหลังแต่มีนิดนึงคือดาวเสาร์จะกลับมาเดินเป็นปกติ สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนตุลาคมครับในเดือนนี้ครับดาวราหูจะย้ายมาเล็งลักคนลัคนาราศีกันแล้วนะครับแม่สาวน้อยของอาจารย์ยักษ์ดาวมฤตยูก็โคจรถอยหลังแต่มีนิดนึงคือดาวเสาร์จะกลับมาเดินเป็นปกติและเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินนั้นจะโดนดาวเสาร์ทำร้ายครับหลังจากนี้ไปนะครับท่านก็จะมีเรื่องเงินที่ดีไปอีกน้อย3เดือนเป็นอย่างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายเรื่องการเงินไม่ดีครับอดทนสักนิดนึงเดี๋ยวเรามาว่ากันไปทีละเรื่องแล้วกันนะครับเราไปด้านจิตใจกันก่อนครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่15ดาวประจำตัวเป็นดาวพุธดาวพุธนั้นได้ตำแหน่งเกษตรครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะทำอะไรตามใจตัวเองคิดถึงตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็มีความคิดอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานอยู่ประมาณ 30% ครับและมีความคิดอยากไปทำงานต่างถิ่นต่างประเทศอยู่รวมเข้ามาอยู่ในตรงนั้นด้วยครับและอังคารที่ได้มาหาจากแสดงว่าท่านจะมีการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการเดินทางไกลอะไรเข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับหลังจากนั้นวันที่3ดาวอังคารนั้นย้ายราศีทำให้อาทิตย์กับพุธนั้นอยู่ด้วยกันเพราะนั้นช่วงนี้ท่านจะสังหรณ์ค่อนข้างแม่นนะครับและดาวนั้นนะครับก็มองเรื่องใหญ่คิดการใหญ่แต่ไม่สามารถทำได้ครับเพราะดาวการเงินก็ยังอยู่ในมุมไม่ดีดาวลูกน้องก็ยังอยู่ในมุมไม่ดีพฤหัสก็โคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นให้เริ่มเล็กๆน้อยๆจะดีกว่าแผนการใหญ่ของท่านสำเร็จได้นะครับมีมุมให้สำเร็จแต่ ต้องค่อยๆไปเป็นสเต็ปเริ่มทีละเล็กๆน้อยๆจะดีกว่าครับหลังจากนั้นวันที่15ครับดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในราศีตุลโดนดาวราหูเล็งครับช่วงนี้จะพูดตรงปากร้ายแต่จริงใจนะไม่ได้โกหกพูดตรงปากร้ายคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นก็ให้ระวังเรื่องคำพูดไว้สัก 3-4 วันครับหลังจากนั้นวันที่17ดาวราหูจะออกมาจากภพมรณะข้อดีคือด้านสุขภาพจะดีขึ้นครับข้อเสียคือดาวราหูมาเล็งรักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะมีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองหลายๆเรื่องหลายๆราวในช่วงนี้เลยครับอย่างไรเสียรอให้มุมดาวการเงินดาวการงานมันเข้าล็อกนะครับจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไปในทางที่ดีแต่อย่าเพิ่งทำตอนนี้เท่านั้นเองหลังจากนั้นวันที่ 18 ครับ ดาวอาทิตย์ก็ย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้นะครับความคิดท่านก็จะมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการหาเงิน แต่การหาเงินนั้นมันจะมีวิธีเข้ามาหลายๆทาง อะไรที่มันผิดกฎหมายหรือมันเทานักหรือดำนัก ก็อย่าไปทำมันนะครับ เอาแค่ซอฟๆพอเล็กน้อยยังดีกว่า มีรายได้ happy ไม่เดือดร้อนใครทำได้ครับ แต่ว่าถ้ามัน dark มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็อย่าไปทำมันแล้วกันนะครับ มันจะมีรายได้เข้ามามากมายเลยครับ และดาวใจนั้นจะอยู่ตรงนี้ไปจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนดาวพุธก็จะย้ายราศีอีกรอบหนึ่งส่วนการตัดสินใจนะครับ ในช่วงแรกในช่วงวันที่ 4 จนถึงวันที่ 9 อย่าตัดสินใจช่วงนั้นนะครับ ดาวพุธเสวยตรียางเสาร์แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือช่วงวันที่ 21 จนถึงวันที่ 26 ครับ ช่วงนั้นดาวพุธก็เสวยตรียางเสาร์ทั้งหมด 2 ช่วงด้วยกันนะครับ ส่วนให้รอบหนึ่งนะครับ วันที่ 4 จนถึงวันที่ 9 ตุลาคมช่วงที่ 1 แล้วก็ช่วงที่ 2 คือวันที่ 21 จนถึงวันที่ 26 ตุลาคมครับ ถ้ามีการคุยงานหรือมีการอะไรใหญ่ ๆ อย่าได้นัดคุยนัดพูดช่วงนั้น เพราะช่วงนั้นท่านจะโมโหร้ายแล้วก็มีอารมณ์ที่ไม่ค่อยสุนทรีเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับด้านจิตใจครับ สวัสดีแฟนคลับโหราพญายักษ์ทุกท่านครับ ตอนนี้ทางโหราพญายักษ์ได้เปิดสมาชิก member แล้วนะครับ ใครที่มาเป็นสมาชิก member นั้น จะได้รับสิทธิ์ดวงรายสัปดาห์ แล้วก็ดูดวงรายวันโดยแยกเป็นลัคนาราศีนะครับ มีค่าใช้จ่ายเพียงคนละ 129 บาทต่อเดือนแถมยังมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ใครสนใจสามารถ add ไลน์ไปได้ที่นะครับ Line ID ยักษ์ FC นะครับ YAK ครับ แล้วก็ FC นะครับ add ไลน์ไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับ เพียงเดือนละ 129 บาท ใครที่นะครับอยากจะสนับสนุนนะครับ อยากจะดูดวงรายวันก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยครับ อาจารย์ยักษ์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดป่าเทพจักรพันธ์วนาราม ตำบลตะกุดไร อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาหัวหิน ชื่อบัญชีร่วมบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ ทีนี้เรามาดูด้านการเงินกันนะครับ ดาวการเงินนั้นมีทั้งดาวรายได้หลักและดาวรายได้เสริม ดาวรายได้หลักเป็นดาวศุกร์ดาวรายได้เสริมเป็นดาวเสาร์ปรากฏว่าดาวรายได้หลักนั้น ดาวศุกร์นั้นโคจรโดนเสาเล็ง เพราะฉะนั้นใครที่เอาเงินไปลงทุนมีเกณฑ์จะเจ๊งกระบงนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ยังพูดเหมือนเดิมว่ายังไม่แนะนำให้คนลัคนา ราศีกันหรือแม่สาวน้อยของอาจารย์ยักษ์นั้นลงทุนหรือเริ่มธุรกิจใหม่อะไรในช่วงนี้ครับและดาวศุกร์ในช่วงนี้อยู่ในภพวินาศและเสวยฤกษ์ที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้หาเงินได้เท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นเรียกว่า มีเกณฑ์เป็นหนี้เป็นสินเลยทีเดียวเพราะนั้นช่วงนี้อย่าให้รางวัลตัวเองกินข้าวตามสั่งอาหารตามสั่งอย่าไปกินชาบูอย่าไปกินบุฟเฟ่หรืออย่าไปนะครับซื้ออะไรที่มันเวอร์วังอลังการเกินกำลังของตัวเองในช่วงนี้เด็ดขาดเลยนะครับและดาวศุกร์นั้นจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยในช่วงวันที่ 18 ตุลาคมดาวศุกร์จะเสวยมหัทโนฤกษ์ทีนี้แหละดาวการเงินเสวยฤกษ์ดีเข้มแข็งก็จะหาเงินได้อย่างที่ต้องการและมีเกณฑ์มีโชคไม่คาดฝันเข้ามาด้วยเพราะอาทิตย์กับศุกร์นั้นเป็นเกษตรสลับเรือนและในช่วงนี้นะครับถ้า อยากจะขายมรดกจริงๆมันมีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือขายของพวกอสังหาริมทรัพย์พวกบ้านรถที่ดินได้ตั้งแต่วันที่3ตุลาแล้วนะครับก็คือเอาง่ายๆคือตั้งแต่3ตุลาจนถึง15พฤศจิกาเนี่ยคนลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือสามารถขายบ้านขายรถขายที่ดินขายของเก่าได้ในช่วงนี้แต่ถ้าบ้านไม่มีมรดกพ่อแม่ไม่ได้เหลืออะไรไว้แต่มีของเก่าของสะสมอยากจะประกาศขายช่วงที่ดีที่สุดจะกลายเป็นช่วงหลังจากวันที่18ไปแล้วนะครับให้ศุกร์นั้นได้วรโคตมนวางแล้วก็เสวยฤกษ์พ่อค้าอังคารที่เป็นประแบบนี้มันก็ทำให้นอกจากสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ยังทำให้สามารถขายทรัพย์สินมรดกหรือของมือสองที่เราเก็บไว้เพื่อเก็งราคานั้นสามารถขายได้ในช่วงนี้แต่ในทางกลับกันช่วงที่ซื้อของที่เป็นของมือสองของมีราคาท่านสามารถซื้อได้แค่วันที่3จนถึงวันที่17ไม่เกินกว่านี้นะครับเพราะเลยไปกว่าวันที่17แล้วดาวอังคารซึ่งเป็นดาวมรณะนั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีเมื่อเสวยฤกษ์ไม่ดีของที่ได้มาก็การันตีว่าจะเป็นของปลอมของมีตำหนิของทำเหมือนหรือซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้นานก็จะพังจะเสียนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องการเงินและหลังจากวันที่3พฤศจิกาเป็นต้นไปครับดาวศุกร์นั้นจะย้ายมาทับตัวท่านเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาการเงินก็จะไม่มีและรายได้ก็จะดีไปอีก3เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับส่วนใครที่ชอบเสี่ยงดวงอาจารย์มองว่ามุมดาววันที่1ตุลากับวันที่16ตุลานั้นไม่ค่อยดีเลยครับแต่จะมีเกณฑ์โชคดีมากๆเลยในช่วงวันที่1พฤศจิกายนนะครับเพราะนั้นถ้า ชอบเสี่ยง ชอบสายบันเทิง1พฤศจิกามีเกณฑ์ถูกหวยครับสำหรับคนลัคนาราศีกันครับส่วนดาวอาทิตย์ที่ย้ายมานะครับก็จะทำให้มีโชคลาภแบบไม่คาดฝันเข้ามานะครับแต่ว่าเรื่องการพนันนั้นหยุดไว้ก่อนนะครับเนื่องจากดาวมันไม่ค่อยดีนะครับส่วนดาวพุธนั้นก็คือเป็นดาวประจำตัวท่านนอกจากท่านจะมีดวงเรื่องโชคลาภเงินทองแล้วยังมีความคิดในการหาเงินหาทองในเมื่อท่านมีความมุ่งมั่นในการหาเงินก็ย่อมอะไรครับได้เงินตามที่ท่านต้องการยิ่งดาวราหูมาใครที่เคยขี้เกียจจะกลับมาขยันและมุ่งมั่นในการหาเงินมากเป็นพิเศษเลยครับก็ขอให้ทุกท่านผ่านในช่วงวันที่1จนถึงวันที่18ตุลาไปให้ได้ครับหลังจากนั้นทุกอย่างจะค่อยๆเบาลงจนกลับมาบวกในไม่ช้าครับส่วนการรับลูกน้องยังไม่มีมุมเท่าไหร่นะครับเป็นไปได้ทำเองดีกว่าหรือไม่ก็จ้างลูกน้องคนอื่นมาโดยมีการเซ็นสัญญาสักนิดนึงแต่ว่าอะไรที่แพงๆอะไรที่หนักหน่วงเช่นการต่อเติมบ้านการรับงานที่หนักหน่วงนั้นระวังนะครับลูกน้องหนีครับเพราะดาวเสาร์นั้นเสวยตรียางที่ไม่ดีแล้วก็โคจรถอยหลังแม้ว่าดาวเสาร์จะกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่24 ตุลาคมแต่มันก็ยังเสวยฤกษ์ไม่ดีและอยู่ในเรือนภพอริเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้ามีลูกน้องจะสร้างปัญหามากกว่าสร้างความแฮปปี้ให้กับท่านครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่สนใจเรียนโหราศาสตร์นะครับจันทรคติกับอาจารย์ยักษ์นะครับจะเปิดสอนในวันที่3 กุมภาพันธ์นะครับมีค่าเรียนเดือนละ 2,000 บาทนะครับและเป็นหลักสูตรระยะสั้นครับ6 เดือนจบ เดียวกันครับใครไม่ชอบเรียนออนไลน์อยากจะมาเรียนสดที่บ้านอาจารย์ยักษ์ได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับก็จะมีเปิดสอนให้ในวันอาทิตย์ที่4 กุมภาพันธ์นะครับรีบจองนะครับสำหรับใครที่อยากมาเรียนสดที่บ้านนะครับส่วนเรียนออนไลน์นั้นนะครับสามารถดูกี่ครั้งก็ได้ดูกี่รอบก็ได้ดูย้อนหลังได้แล้วก็ดูที่ไหนก็ได้นะครับสนใจก็เหมือนเดิมครับแอดไลน์ไปที่นะครับ adminyak ครับติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับเรื่องสุขภาพตอนนี้ดาวพฤหัสตกภพมรณะเพราะฉะนั้นท่านจะมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศครับแต่ดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวพันธุนอกจากแปลว่าการเดินทางไกลแล้วยังแปลว่ารถยนต์เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็ยังต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์อยู่ครับส่วนดาวราหูที่อยู่ในภพมรณะหลังจากดาวราหูย้ายแล้วในวันที่17ท่านจะต้องระวังก่อน7หลัง7เพราะมันเป็นดาวใหญ่ที่จะ ย้ายราศีอาจารย์กลับมองว่าให้ท่านระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจหน้ามืดเป็นลมความดันมันจะส่งผลไปอีก7วันแสดงว่าอาการสุขภาพเกี่ยวดาวราหูที่มาทำร้ายท่านเกี่ยวกับเรื่องลมความดันนะครับอาการหน้ามืดหรือว่าการเจ็บหัวใจหรือการนอนไม่หลับอะไรต่างๆนั้นจะหมดไปหลังจากวันที่ 24 นะครับตุลาคมครับและดาวมรณะเองในช่วงแรกดาวมรณะนั้นกุมตัวเพราะนั้นท่านต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องท้องหรือว่าบางคนอาจจะมีการผ่าตัดในช่วงนี้ไปแล้วนะครับแต่ต้องการผ่าตัดจริงๆช่วงที่เหมาะสมกับกลายเป็นว่าให้ดาวมรณะนั้นโคจรเป็นประดีกว่าให้ดาวอังคารนั้นไปทับตัวนะครับเพราะการที่ดาวมรณะเป็นป่าท่านผ่าตัดในช่วงนี้มันก็จะแผลหายไวเจ็บไม่นานหรือการผ่าตัดนั้นเป็นไปด้วยความสะดวกโยธินช่วงที่ควรทำนะครับก็คือจะเป็นช่วงวันที่3แต่ไม่เกินวันที่17นะครับตุลาคมเพราะฉะนั้นในช่วงแรกวันที่1จนถึงวันที่3ที่ดาวอังคารนั้นโคจรทับตัวก็ให้ระวังของมีคมให้ระวังเจ็บท้องนะครับให้ระวังปวดฟันเจ็บฟันในช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้นดาวมรณะให้คุณครับโคจรเป็นประท่านก็จะกลายเป็นว่าไม่เจ็บตัวเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ขายบ้านขายที่ดินหรือได้รับมรดกในช่วงนี้ให้ระวังมีภูมิแพ้อากาศนิดหน่อยในช่วงหลังจากวันที่17เป็นต้นไปเพราะดาวอังคารนั้นโคจรติดพิษครุฑเพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจครับส่วนดาวเสาร์ที่กลับมาเดินเป็นปกติอาการที่จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องโควิดก็จะหมดไปหลังจากวันที่ 24 ตุลาคมครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับสำหรับแฟนเพจโหราพญายักษ์นะครับที่ชอบดูดวงอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้นะครับจะมีรายการใหม่ครับชื่อรายการพญายักษ์จักรราศีนะครับจะเป็นการไลฟ์สดพูดคุยกันแล้วก็จะมีเอาเกี่ยวกับเรื่องความรู้ด้านโหราศาสตร์มาพูดคุยจะเริ่มทุกวันพฤหัสเวลา 3 ทุ่มครับตอนแรกคือวันพฤหัสที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับยังไงไม่ควรพลาดก็กดไลค์กดติดตาม channel นี้ไว้นะครับอย่าลืมไปรับชมรับฟังกันเยอะๆนะครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องงานกันบ้างนะครับดาวการงานนั้นเป็นดาวเดียวกับดาวใจตอนนี้มีดาวเกตอยู่ในภพการงานเพราะฉะนั้นถ้าใครตกงานอยากได้งานแนะนำครับไปสัมภาษณ์ที่ไหนไปสมัครงานที่ไหนไหว้เจ้าที่ก่อนเข้าไปคุยสัมภาษณ์หรือไปวัดเลยครับไปขัดห้องน้ำขัดเสร็จเข้าไปในโบสถ์ขอพรกับพระประธานในโบสถ์ขอให้ได้งานตกงานแล้วอยากได้งานอยากได้งานที่ดีๆนะครับแต่ก็อาจารย์บอกไปแล้วนะครับถ้างานดี เงินดีต้องรอจนถึงวันที่ 18 ตุลาคมให้ดาวศุกร์นั้นเสวยมหัทโนฤกษ์ก่อนนะครับแต่ถ้ามองในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 ที่ดาวพุธมาเป็นเกษตรนั้นมันจะเป็นงานใหญ่งานหนักนะครับ ในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 3 จะเป็นงานต่างประเทศเป็นงานแก้ไขปัญหาเป็นงานที่จะต้องพูดคุยเจรจาครับหลังจากนั้นมันจะเป็นงานคือ2อย่างคือครับไม่เป็นงานต่างประเทศก็เป็นงานแบ็กออฟฟิศไม่ได้เจอผู้คนเช่นเป็นงานบริการหลังการขายครับเพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาววินาศครับหลังจากนั้นวันที่ 15 ดาวพุธซึ่งเป็นดาวการงานนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินนะครับดูตามนี้แล้วมันก็มาเจอกับดาวอังคารอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะเป็นงานแก้ไขงานที่ปรึกษางานตัวแทนงานนายหน้าครับแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าศุกร์ยังไม่เสวยฤกษ์ดีนะครับรายได้นั้นจะไม่ได้ตามอย่างที่คุยไว้หรือคุยไว้ก็จะไม่ตรงปกเช่นท่านรับอยู่ที่เดิม 80,000 ไปคุยกับที่ใหม่เขาให้ 130,000 ต่างจากเดิม 50,000 พอทำงานไปเรื่อยๆย้ายงานไปอยู่ตรงนั้นได้ 130,000 เขาบอกว่าไม่ให้ผ่านโปรขอกดลดเงินเดือนเหลือ 80,000 เท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแนะนำว่ารอให้ดาวศุกร์นั้นดีเสียก่อนจะดีกว่านะครับและหลังจากนั้นวันที่ 17 ตุลาคมดาวราหูย้ายเข้าไปอยู่ในมรณะแล้วก็ดาวอาทิตย์นั้นเข้ามาทับกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวการงานอีกรอบหนึ่งก็จะมีงานต่างประเทศเข้ามาหรือเป็นงานบริษัทต่างชาติที่มาทำธุรกิจในประเทศไทยก็ได้เพราะว่าในช่วงนั้นศุกร์กับอาทิตย์เป็นเกษตรสลับเรือนเพราะนั้นก็การันตีเรื่องเงินดีมาก 2 สามารถทำได้ทนทำได้ยาวทำได้นานแต่อาจจะเป็นงานที่ต้องมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดหรือมีการติดต่ออะไรลักษณะนั้นแต่ถามว่างานในช่วง 1 จนถึง 15 กับงานช่วง 15 จนถึงสิ้นเดือนอันไหนงานหนักกว่ากันงานช่วงวันที่ 1 จนถึง 15 งานหนักกว่าแล้วก็ถ้าจะสมัครต้องสมัครบริษัทใหญ่ถึงจะถูกกับดวงในช่วงดังกล่าวส่วนการรับลูกน้องไม่ต้องพูดถึงเลยครับดาวเสาร์ยังทำมุมไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นลักษณะงานเป็น CEO งานเป็นหัวหน้าอย่าเพิ่งย้ายงานช่วงนี้ครับท่านจะไปแล้วทะเลาะกับลูกน้องเดิมที่มีอยู่หรือถ้าท่านเอาทีมงานท่านไปมันก็จะมีปัญหาเข้ามาในภายหลังไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงส่วนการขยายธุรกิจกิจการไม่ได้เลยครับพฤหัสตกภพมรณะมนุษย์ยูถอยหลังเสาร์ก็ยังเสวยฤกษ์ไม่ดีแถมศุกร์กับเสาร์ก็ยังเล็งกันอยู่เอาเป็นว่าเดือนที่จะร่ำรวยก็คือจะเริ่มหลังจากเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปอดทนหน่อยครับ
สวัสดีครับมาพบกับพญายักษ์ทูเดย์อีกครั้งนะครับก็วันนี้นะครับที่มาไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องว่าใครดีใครไม่ดีแต่จะมาเตือนนะครับว่า ให้ทุกท่านเตรียมรับเอฟเฟกต์นะครับเรื่องไม่ดีนะในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไล่เป็นดวงดวงให้นะครับอย่างเช่นดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวตรีเทพแล้วก็เป็นดาวที่นะครับโทษทุกข์ด้วยนะครับเพราะนั้นก็จะทำให้ลำบากเดือดร้อนมีปัญหาปรากฏว่าดาวเสาร์เองนะครับในเดือนมิถุนายนนี้จะโคจรถอยหลังในวันที่19มิถุนายนแล้วก็ตัวดาวเสาร์ครับจะมีการกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่24ตุลาคมและดาวเสาร์ในปีนี้นะครับในปีนี้เสวยตรียางเสาร์ทั้งปีเลยเรียกว่านะครับคนที่มีดาวเสาร์เป็นดาวหลักเช่นลัคนาราศีธนูซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวการเงินนะครับคนลัคนาราศีเมษที่ดาวเสาร์เป็นดาวการงานหรือคนลัคนาราศีสิงห์ที่โดนดาวเสาร์ทำร้ายอยู่ก็จะโดนหนักเป็นคูณ2ไปลักษณะนั้นหลังจากนั้นในช่วงเดือนนะครับกรกฎาคมดาวทุกดวงจะเริ่มนะครับโคจรเข้ามาโดนดาวเสาร์ทำร้ายตั้งแต่ดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพุธที่จะย้ายมาในช่วงวันที่23กรกฎาคมพอวันที่1สิงหาครับดาวศุกร์โคจรถอยหลังทีนี้คนที่มีดาวศุกร์เป็นดาวการเงินเช่นลัคนาราศีกันลัคนาราศีเมษก็จะเริ่มมีปัญหาแต่เป็นปัญหาแบบคูณ2เพราะว่านอกจากดาวศุกร์ที่ถอยหลังแล้วยังโดนดาวเสาร์ทำร้ายอีกครับหลังจากนั้นวันที่11สิงหาคมดาวพุธโคจรถอยหลังเห็นไหมครับถอยหลังกันมาเป็นสเต็ปเลยแล้วก็ในช่วงวันที่17สิงหาคมดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาโดนดาวเสาร์ทำร้ายอีกจะมีเบาอยู่หน่อยนึงคือดาวอังคารนั้นไม่โดนดาวเสาร์ทำร้ายหลังจากวันที่นะครับ18สิงหาคมทีนี้พอในเดือนกันยายนดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติครับดาวศุกร์ก็กลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่15กันยายนแต่ดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวอาเพศครับโคจรถอยหลังในช่วงวันที่21นะครับ กันยายนแล้วก็ดาวพฤหัสเองนะครับในช่วงวันที่29สิงหาก็โคจรถอยหลังแล้วก็ถอยหลังยาวไปจนถึงวันที่10มกราคมดาวพฤหัสถึงจะกลับมาเดินเป็นปกติ นะพอเข้าเดือนตุลาครับดาวราหูย้ายราศีทีนี้ดาวราหูก็จะย้ายไปเล็งลัคนาคนราศีกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเริ่มมีปัญหาส่วนลัคนาราศีสิงห์นี่ซวย 3-4 เด้งเลยครับคือเสาเล็งลักแถมดาวคนรักคือดาวราหูก็ตกภพมรณะอีกนะครับแต่จะเป็นมุมดีของคนลัคนาราศีตุลที่ดาวราหูเลิกทำร้ายเสียทีอะไรลักษณะนั้นนะครับและ วันที่ 24 ตุลาคมครับดาว เสาร์กลับมาเดินเป็นปกติแต่ดาวเสาร์ที่กลับมาเดินเป็นปกติมันไม่ได้เสวยตรียางดีมันก็ยังเสวยตรียางเสาร์เสวยฤกษ์ไม่ดีอยู่เพราะนั้นนะครับในช่วงปีนี้เท่ากับดาวเสาร์ไม่ได้ให้คุณกับใครเลยนะครับต่างคนต่างมีปัญหากันทีละเรื่องทีละราวเพราะฉะนั้นก็ดูแล้ว hardcore หนักหน่วงพอสมควรสำหรับในช่วงครึ่งปีแถมดาวพุธที่จะเดินถอยหลังเป็นครั้งสุดท้ายในช่วงเดือนธันวาคมอีกนะครับธันวาคมนั้นดาวพุธจะโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่3ธันวาคมไปจนถึงวันที่24ซึ่งก็สิ้นปีไม่มีใครทำอะไรแล้วเพราะฉะนั้นใครที่เตรียมเงินไว้ใครที่อยากย้ายงานใครที่อยากจะออกจากงานไปเปิดธุรกิจส่วนตัวถ้ามุมมองของอาจารย์ซึ่งอาจารย์เนี่ยต้องไม่ได้อวยนะแต่อาจารย์เป็นเซียนด้านการให้ฤกษ์คือใครอยากได้ฤกษ์แต่งงานผ่าคลอดขึ้นบ้านใหม่ถอยรถนะครับอาจารย์จะค่อนข้างเก่งเรื่องนี้ทีนี้พอดาวมันไม่ดีแบบนี้นะครับอาจารย์ก็จะบอกว่ามันก็ไม่มีมุมดาวหรือไม่มีฤกษ์ให้เปิดกิจการหรือเปิดงานใดช่วงดังกล่าว นะครับเหมือนกับการติดกระดุมครับถ้าคุณติดเม็ดแรกผิดคุณก็จะติดเม็ดต่อไปผิดทุกอันเลยเพราะนั้นอาจารย์ก็เลยมองว่าถ้ารอได้แนะนำครับรอในช่วง เดือนมกรากุมภาไปดีกว่าหรือถ้าจะให้ทั้งพฤหัสและเสาร์นั้นให้คุณแบบสูงสุด คือเปิดช่วงนี้ไม่มีคำว่ามีปัญหาเนี่ยจะต้องเป็นนะครับมีนาคม67ไปแล้วนะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านระวังเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่าอาจารย์ได้ออกคลิปเตือนแล้วว่าครึ่งปีหลังนะครับเรื่องของดวงโลกแล้วก็ดวงประเทศไทยจะมีปัญหาวันนี้อาจารย์ก็ออกมาย้ำอีกทีหนึ่งว่าซึ่งเรานั้นเป็นคนที่อยู่ในบ้านถ้ามองประเทศนะครับ มองโลกเป็น หมู่บ้าน มองประเทศไทยเป็นบ้านเราอยู่ในประเทศไทยซึ่งดวงเมืองก็คือลัคนาราศีเมษเวลาดาวมีปัญหาแบบนี้เราก็ต้องโดนผลกระทบไม่มากก็น้อยก็อยากให้ทุกคนนะครับตั้งรับหรือเตรียมใจหรือมีการเก็บเงินเก็บทองหรือมีการวางแผนล่วงหน้าเกี่ยวกับการใช้เงินการลงทุนหรือการงานที่ตัวเองทำอยู่สักนิดหนึ่งนะครับก็รู้ไว้ใช่ว่ามีประโยชน์เล็กน้อยก็ happy แล้วครับอย่างน้อยท่านก็ทราบล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างเช่นในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับอุบัติเหตุเพศภัยทางอากาศทางน้ำพายุเข้าก็เป็นอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวมาในช่วงก่อนหน้านี้ยังไงชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ทีนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับลัคนาราศีกันหลายคนน้อยใจ ช่วงที่พฤหัสเป็นเกษตรดาวนั้นก็ไม่ดีดาวนี้ก็ไม่ดีช่วงนี้พฤหัสตกมรณะดันโคจรถอยหลังแล้วเมื่อไหร่นะครับคนลัคนาราศีกันจะเจอรักดีๆสักทีก็รอให้พฤหัสย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภประมาณวันที่1พฤษภาปี67นะครับในช่วงนี้ถามว่าเป็นอย่างไรอาจารย์อยากจะบอกว่านะครับถ้าอยากได้คนที่ไปกันได้นิสัยรวย หรือพอจะหาเงินเก่งอาจจะต้องรอในช่วงหลังจากวันที่ 18 ตุลาคมไปแล้วก็จะได้คบทนคบยาวคบนานเลิกยากด้วยนะครับเท่ากับในช่วงวันที่ 1 จนวันถึงวันที่ 18 คนที่เข้ามาจะเป็นคนข้างปากร้ายใช้เงินเก่งเจ้าชู้นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะเลือกผิดด้วยถามว่าในช่วงวันที่ 18 นั้นดาวราหูย้ายมาอยู่ตรงนี้อาทิตย์พุธอังคารย้ายมาอยู่มุมนี้ดีหรือตอบเลยว่าดีและดาวราหูที่เพิ่งย้ายมานั้นได้วรโคตมะนวางเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ทำร้ายคนลัคนาราศีกันในช่วงที่ได้วรโคตมะนวางนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะการเงินดีรายได้ดีหาเงินเก่งเลิกกันยากแต่ต้องระวังก็คือจะมีคนมาจีบมีคนเข้ามาชอบเยอะเพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องแข่งขันกันพอสมควรแต่ด้วยมุมดาวอย่างนี้อาจารย์ว่าท่านสามารถที่จะพิชิตใจได้เพราะว่าดาวนั้นมันไปอยู่ที่ตัวท่านแสดงว่าจะเจอคนที่ไปกันได้คบกันได้แต่จะมีข้อเสียอย่างเดียวคือพฤหัสนั้นมันตกภพมรณะและมันจะโคจรถอยหลังแสดงว่ามันจะเป็นอะไรแบบนานๆเจอกันครั้งไม่ได้เจอกันอย่างต่อเนื่องอะไรลักษณะนั้นมากกว่าเท่ากับว่าถ้าใครมีแฟนการเงินของท่านที่นะครับมีปัญหาก็จะกลับมาดีพร้อมกับแฟนท่านคือหลังวันที่ 18 ไปแล้วแล้วก็ตัวท่านเองถ้าอยากมีเบบีมีบุตรมีธิดาก็นะครับทันกันบ้านสักนิดหนึ่งหลังจากวันที่ 18 ตุลาคมเป็นต้นไปครับส่วนการงานถ้าแฟนท่านตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานหรือหางานได้ในช่วงหลังจากวันที่ 24 ตุลาคมเป็นต้นไปเช่นเดียวกันครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีกันสู้ๆนะครับแม่สาวน้อยอาจารย์ยักษ์เอาใจช่วยครับสวัสดีครับ